พี่น้องเบิ่งปลาไหลครับ นี่ครับผม มีสองตัวนะครับผม พี่น้อง มีสองตัวครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับผมตัวนี้ นี่ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ปุ่นตัวใหญ่อยู่ปุ่นครับ ปุ่นปุ่นครับผมกำลังมาครับผมพี่ นี่ นี่ครับผม มาแล้วครับนี่ตัวใหญ่ครับ นี่นี่โอ้ได้ผัดได้ต้มแล้วแล้วแต่มักครับผมนี่ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตานาย ห้วยราชครับ มารายงานตัวอีกแล้วครับผม จักเป็นมือที่ตัวไหนครับ บอกมาถือครับผมบานนี้ ว่านี่ ยังมือแรงได้เอาอัน เอาถัง ถังน้ำมันครับ ปาดแล้วก็มาฝังใส่หมอง ทาง ผาแยงครับผม เพื่อมันในปีนไตครับผม เพื่อมันปีนขึ้นไป เพราะว่าฟังน้ำหมุนบ่ขึ้นยักเทียครับผม ก็เลยเอามาใส่กลางๆลองเบิ่งหามันถือ ครับมันบ่ถือก็แล้วไปครับ <laughs> ไปไปรุ่นกันครับผม ปลากระโดดมีบ่มื้อนี้ ติดตามครับ บ่มีครับผมปลากระโดด โอ้ย โอ้ย โอ้ยตกพี่น้อง โอ้ย ปลากระโดดบ่มีครับ ไปทางใดเบิดปลา เบิดแล้วบ่ โอ้ยสิว่าเบิดเถอะเว้ย หัวก็กินบ่กี่ครั้งเอง เอาถือบ่ถือก็ยกเลยครับลุ่นเลยครับผม พี่น้อง ยกครับ บ่ถูกก็ยกมึงเลยครับผม หลุดเลย ดินพาดพาดพวด <laughs> ครับมันถือหลายจะสวดด้วยตัวครับผม ทำมันถือมันจะนิ่งสิแหละ <laughs> เอา โอ้ยบ่ถืออีหลีครับผม เอาแล้วเริ่มบ่ถือแล้วเอา เอา ถืออยู่หน่อยๆครับ โอ้โหมันเป็นน้ำบักควายบกขวางทางมัน สงสัย ปลามันบ่หนาวครับผมต้องรอให้มันหนาวครับเออ โอ้ยยังถีกมือผม โอ้ ต้องรอให้มันหนาวครับ เสียงแทะแทะแทะอยู่ครับผม ปลาอีหยัง อึ๊บ เพื่อเปิดยากยากครับห้างเทียครับผมเอายากอีหลีบัด บ่ติ่งเลย เป็นยังยังล่ะ <laughs> เฮ้ยสิว่าตัวเว้ยเปิดบ่ได้เนาะ เออ เห็นหรอกครับมันต้องเทก่อนครับผม หาแงงก่อน ถุงใส่ก่อนครับผม <coughs> อุตส่าห์เอาเนี่ยมาใส่สองอันผมนะครับ เดี๋ยวมาใส่ <laughs> สองอัน <laughs> เบิ่งป่าดูล่ะ อืม ปลากับแมวใส่คนละอย่างเลย โอ้ย อันนี้ก็ขาดตรงที่นี่ ไฟไฟจุด อือ มีหยัง ป่าอีหยังถือครับผม ไหนตัวปลา เมื่อเราอ่ะ อ่านเขาครับผม ห่วย สร้างว่าเถอะ <laughs> โอ้ยไม่ได้กินแล้วครับบาดนี้ ปิดลงสั่นฟ้ากันเลย ฟ้าปิดเสยเลย ปลากระบอกแล้วเนาะ มันติดอีหยังกระดอกกระเดีย ห้างเทียก็ติดห้างเทียก็บ่ติดครับ ฮะ อึ๊บ เฮ้ยเรียกตัว <laughs> พี่น้อง <laughs> ตั้งกันหลายเลยครับสองสามสองมือแรกครับผม โอ้ย เอาใส่ไปใส่ไปครับ เดี๋ยวไปหา เกี่ยวเขาครับผม โอ้มาถูกเลยไอ <laughs> เพิ่นถามว่าได้บ่ครับผมผม ไอ้ถือปลานั่นจักตัวเองครับผม <laughs> ปลาอีหยังปลาจีเดือดกับปลา สูงโพดครับผมผมว่านี่ เนาะ สูงโพดครับถามเลยว่ามาลงครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ครับผม ปลาดุกมันสิเริ่มมาเล่นแล้ววะนี่ ปลาดุกปลาดุกครับ โอ้โห ห่วยห่วยห่วย คือมาหน่อยตัวแท้ ปลาคอ อึ๊บ ซ่องของหลุมนี่จักหน่อยก่อนครับผม คือสิบ่คือหรอกผมว่าดินมันแห้งครับ ผมเลยต้องได้ย้าย <laughs> ได้อีปูตัวหนึ่งครับ ปล่อยมันครับผม ต้องย้ายไหลงไปพุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้อนี้สิมีเวลาบ่ถึงว่าสิเกี่ยวเขาครับเอา ยกใส่ใหญ่เลยครับมา อึ๊บ โอ้เย็นจ่อยๆ เอ้ยเป็นยังไงเนาะรอบ รอบรอบ โอ้ยว่ามันบ่ได้มายกยามมื้อแลงครับ นี่ คันบ่ได้ยกยามมื้อแลงมันก็สิตายครับซุมมันถือก่อน แต่ว่าก็บ่หลายหรอกครับ บ่กี่ตัวดอกมันบ่ค่อยถือยามมื้อตอนนี้ เลยบ่ได้ยกครับ มิดซีรี ฮึ มิดซีรีเลยครับ ปลาถือลามอยู่สวงสางสวงสางก็เต้นดินครับผม หรือว่าใส่เฮาใหญ่ <laughs> ใส่มันใหญ่เกินไป อืม ถอย โอ้บ่ถนัดครับผม ถึงมือจับถึงอันนี้ครับ ถึง <coughs> มือจับกล้องครับ ลากเอาเลย <laughs> นี่พี่น้อง ลากเอาเลยครับผม เออตีกบ่ตีกบ่รู้ครับลากขึ้นมาเลยครับผม <laughs> นี่คือยังแน่บ่รู้ครับผม ห่วย บอกว่ามันงูครับผมรวยลายรวยลายอยู่ครับผม ปลาไหล พี่น้องปลาไหลถือครับผม ได้ปลาไหลนี่ได้ปลาไหลครับ เอ้ยมือนี้มานครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งครับผม พี่น้องเบิ้งปลาไหลครับ นี่ครับผม มีสองตัวนะครับผม พี่น้อง มีสองตัวครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับผมตัวนี้นี่ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ ปุ่นตัวใหญ่อยู่ปุ่นครับ ปุ่นปุ่นครับผมกำลังมาครับผมพี่ นี่ นี่ครับผม มาแล้วครับนี่ตัวใหญ่ครับ นี่นี่โอ้ได้ผัดได้ต้มแล้วแล้วแต่มักครับผมนี่ ต้มเป็ดต้มหยังเพิ่นว่าไปครับผม นี่มาแล้วครับนี่ เงาครับสองตัวครับผมปลาไหลสองตัว มันจะออกมาครับ มันอยากออกแล้วเอาเอาเอามันอยากออกมาแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาออกมาอย่าอาย อย่าให้เพิ่นหมุนออกมาทั้งสองตัวเลยครับผม คือหยุดล่ะ คือหยุดล่ะ ออกมาแล้วครับสองตัว นี่ ลงไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยบอกง่ายแท้นะพี่น้อง <laughs> ได้สองตัวครับอยู่ข้างในมีปลายังบ่มีอยู่ครับผม มีปลา ตองตัวหนึ่งอยู่ แค่มือนี้หมานครับ หลุมกาเดี๋ยวจะแก้ไขครับผมเดี๋ยวเทก่อนครับมา ออกมาแล้วครับ ออกมาออกมาอย่าอาย อย่าให้เพิ่นหมุนออกมาทั้งสองตัวเลยครับผม คือหยุดล่ะ คือหยุดล่ะ ออกมาแล้วครับสองตัว นี่ ลงไปเข้าไปเข้าไปโอ้ยบอกง่ายแท้นะพี่น้อง <laughs> ได้สองตัวครับอยู่ข้างในมีปลายังบ่มีอยู่ครับผม ที่ก่อนครับผมมา ออกมาเด้อ ออกมาเด้อ บ่ถือครับผม <coughs> ว่านี่ว่าบ่ถือมื้อนี้บ่ถือก็อีกแต่ว่า ก็ยังดีอยู่ครับผม <coughs> ได้ปลาไหลสองตัวครับ ปลาลุมกะ ได้อยู่ สองตัวปลาไหลสองตัวครับ ตั้งไว้นี่เลยครับแมนบ่ล่ะ <laughs> งานเขาเลยถ้ามันออกได้ครับผม จริงทีนี้นี่ปลาไหลนี่ไม่ธรรมดานะครับ อืม บ่ธรรมดานะครับปลาไหลสุดยอด เฉียกมัดบุมีโอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับผม เบิ่งผลงานปลาไหลสองตัวครับ พี่น้อง เดี๋ยว <laughs> หลุดไปซะละ มาจิโซ่บ่เห็นซ้ำงานเขาเลยนี่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับนี่ อีกตัวนึงล่ะ ตัวนึงไม่ใช่ล่ะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ครับผม ปลาไหลครับผมปลาไหล อืม ไว้อยู่นี่ครับ นี่บ่บ่ได้ครับผมได้บ่หลายได้แต่ว่าได้พอกินอยู่ ฟุกไปครับผมได้ปลาไหลสองตัวครับ ปลาหลุม ที่มาเห็ดได้เมื่อวานนี่ก็ เข้าสองตัวครับ เดี๋ยว มื้อนี้ถ้าว่างที่ไม่ใหญ่ใหญ่ให้ลงไปพุ่นครับลงเลยไอ้นั่นไปอีกครับผม มีห้อยปานมาเล่นอยู่ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งว่าสิว่างบ่ ไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวก่อนครับถ้าได้เกี่ยวข้าวก็สิบ่ได้มาย้ายครับ ถ้าได้บ่ได้เกี่ยวข้าวก็สิมาย้ายอยู่ครับผมพี่น้อง เออ ติดตามครับตานาย ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม จบคลิปเลยครับ เดี๋ยว รอเบิ่งโอกาสก่อน ถ้ามีเวลาก็สิมาย้ายครับบ่มีเวลาก็บ่มาย้ายครับผม มือใหม่จังย้ายเอากลับบ้านครับผมสวัสดีครับผม พญามิ่งเราไปแล้วพุ่น ไปแล้วครับบ่ได้เบิ่งของเพิ่นเลยครับเพิ่นเร็วกว่าเฮาเก็บ เก็บแล้วบ่นั่น เก็บบ่ เก็บตะไคร้แล้ว บ่ถึงบ่ ของเพิ่นก็บ่ถือกันครับผม ไป ครับ